มีก้อนเห็ดประมาณ 3,000 ก้อน เห็ดนางฟ้า 3,000 ก้อน ว่าเฮาเก็บในมื้อนี้ ภายในตอนเช้าเราจะไปส่งให้แม่ค้าเนาะ ว่ามื้อนี้เฮาสามารถเก็บเห็ดได้จักโล ไป เฮาไปเบิ่งกันเลย แล้วตอนนี้ข้อยกะได้มาอยู่ในคอกแล้วเนาะ วัยรุ่นสวนเห็ดเฮาตื่นแต่เช้า 5 โมงเช้าเลยเนาะ เอามาเก็บเห็ด ตอนนี้เฮาก็อยู่ในคอกเห็ดแล้ว เริ่มเก็บกันเลย แล้วมาถ้าเบิ่งกันว่าท้ายคลิปแล้วเฮาจะเก็บได้จักโลเนาะ เห็ดนางฟ้าชุดนี้ และนี่ก็คือเห็ดนางฟ้าทั้งหมดที่เฮาเก็บมาได้ในมื้อนี้ มีทั้งหมด 10 โล มื้อนี้เฮาเก็บได้ 10 โลเนาะ เป็นคอกเห็ดขนาด 4 คูณ 6 3,000 ก้อน มื้อนี้เห็ดนางฟ้าชุดนี้เฮาเก็บได้ 10 โลเนาะ บางมื้อก็อาจจะน้อยหรือหลายกว่านี้ นี่เลยเห็ดสดๆ ใหม่ๆ ยังน้อยๆ อยู่ ยังหนุ่มๆ อยู่ คือชื่อช่องนี้เนาะ ช่องวัยรุ่นสวนเห็ด